ครับเรามา ที่เส้นทางธรรมชาติ ของเขื่อนสิรินธร ตอนนี้สิรินธร แดม เราจะเดิน กันนะ ข้อปฏิบัติ ในการเข้าชม มีน้ำตกด้วย ฮะ เห็นแต่หน้าคนถ่าย จะซูมก็ไม่รู้จะซูมมายังไง เดี๋ยวเราจะเดินไปผาวัดใจ เรา นู่นนะครับ นู่นตัวเขื่อน เดี๋ยวเราจะไปเดิน วอล์กกระจก เดินดูไปเรื่อยๆรอบๆไม่รู้ช้าเร็ว <laughs> เพราะว่า ในจอเรามองไม่เห็น ดูข้างล่างก่อน มีสระบัวกอบัว จำกัดจำนวนคนเข้า
แมลงตอม
15 คน ให้ถอดรองเท้า
ก็มีแต่คน
เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไป
เราเขาถ่ายอยู่
นะคะโอเค เดินออกมาใหม่ นู่นเห็นไกลๆทุ่นแถวนั้นนะ ไอ้อะไรนะ
โซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์
พลังงานแสงอาทิตย์อยู่บนน้ำ
ใหญ่ที่สุดในโลก
มันเดินเข้าไปไหม เดินเข้าไปไหม พอก่อนเดี๋ยว